นี่ครับ รถจอดอยู่พุ้น บ่มีฮ่มจอดครับ ตากแดด เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่ามันหายบ่ครับ สิลองถอดมาล้างเบิ่ง เดี๋ยวไปถอดกันครับ มาถึงแล้วครับ นี่ครับ เขาบอกว่าให้แก้ไขหม่องนี้ เซ็นเซอร์ฝากระโปรงนะครับ สงสัยมันสิสกปรกบ่ครับ มันสิมีริ้นน้อยๆ นะครับ ริ้นน้อยๆ อยู่ตรงนี้แหละครับ นี่สิลองถอดครับ ลองถอดแล้วก็มาทำความสะอาด มาล้างเบิ่งว่าสิหายบ่ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันครับ ใส่กุญแจเบอร์ 10 ครับ เดี๋ยวมาถอดกันครับ ถอดกัน ลางเทื่อนอนอยู่ดึกๆ ก็ฮ้องครับ สัญญาณการขโมย ต้องฟ้าวมาแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าสิโหนวกหูนะ หมุนยากอยู่เนาะ ถอดมาเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีกล่องตรงนี้ครับ กล่องตรงนี้เห็นบ่ กล่องเซ็นเซอร์นะครับ มันจะมีริ้นเดาะกับเวลาเปิดฝากระโปรงนะครับ ถ้าเกิดมันสกปรกมันก็สิเฮ็ดให้เกิดเสียงดังได้นะครับเนาะ สิลองทำความสะอาดเบิ่ง เดี๋ยวสิฮู้กันว่ามันสิหายบ่หายครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนครับ มันเป็นไขควงตัวเล็กๆ สองตัวครับ เดี๋ยวสิลองแกะเบิ่งครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม ล้างแล้ว เป่าให้แห้งแล้ว แล้วก็สิฉีดโซแน็กเข้าไปอีกนะครับ ฉีดโซแน็กเข้าไป มันกัดขี้สนิมขี้หลึมที่มันติดอยู่ในหม่องมันเชื่อมต่อกันนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็สิฉีดใส่ให้หมดนะครับ โซแน็ก เดี๋ยวมาคอยดูกันว่ามันจะหายไหมครับ เที่ยงคืนตี 1ก็ดังเองครับนี่ ก็บ่ได้มีหยังหลายครับ เอาพวกซันไลต์แล้วก็เอาลมเป่านะครับ โซแน็ก เท่านี้แหละครับ ก่อน เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่ามันสิหายบ่ มาฉีดโซแน็กลงจักหน่อยครับ ฉีดโซแน็กลงจักหน่อย กันสนิม หายบ่หายเดี๋ยวรู้ครับ เอาละครับ ทีนี้ ฉีดโซแน็กเข้าไปแล้ว เดี๋ยวไปประกอบกันครับ ประกอบแล้วก็ลองฟังเบิ่งมันสิมีเสียงดังตอนดึกตอนดื่นบ่นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ก็ฉีดโซแน็กใส่จักหน่อย ก็ลุ้นเบิ่งว่ามันจะหายบ่ครับ แต่เปอร์เซ็นต์หายก็ ที่ผมเบิ่งมาก็หายอยู่เด้ครับ ก็เลยลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้องมันสิหายบ่ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ